คุณกำลังรับฟัง MEA Station Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MEA Station Podcast สถานีฮิตข่าวฮอตออนไลน์ของชาว MEA ครับ วันนี้วันพฤหัสแรกของเดือนพฤษภาคมนะครับ อยู่กับผม ดี เจเกม กิติศักดิ์จุลศักดิ์เช่นเคยครับ ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนทุกท่านนะครับ ลงทะเบียนเข้าใช้งาน ไลน์ Official Account หรือว่าแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับ เพื่อประโยชน์นะครับในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ตลอดจนอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนของทุกท่านด้วยครับ หลังจากที่ในระยะแรกนะครับ ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว นั่นก็คือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ครับ หรือบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ด่านหน้าของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มวัคซีนระยะที่สองครับ สามารถเปิดลงทะเบียนได้แล้วนะครับ ได้แก่ประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป หรือผู้ที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นั่นเองครับ และผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังจำนวน เจ็ด โรคนะครับ ประกอบไปด้วย โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน แล้วก็โรคอ้วนนะครับ ซึ่งถือได้ว่ามีความเสี่ยงสูงกว่าประชาชนทั่วไปครับ โดยหลังจากที่บุคคลในกลุ่มวัคซีนระยะที่สองได้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็จะเริ่มฉีดได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ซึ่งคิดว่าหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าได้มีการแจ้งชื่อลงทะเบียนผ่านทางบทหน่วยงานไปแล้ว แล้วยังจะต้องลงทะเบียนผ่านทาง ไลน์ Official Account หมอพร้อมอีกหรือไม่นะครับ ก็ต้องตอบว่าจะต้องทำการลงทะเบียนใช้งาน ไลน์ Official Account หมอพร้อมอีกเช่นกันครับ เนื่องจากว่าการแจ้งลงทะเบียนกับบทของหน่วยงานนะครับ รายชื่อทั้งหมดจะถูกนำส่งไปที่ฝ่ายการแพทย์ ซึ่งฝ่ายการแพทย์จะอำนวยความสะดวกนะครับ ในการนำเข้าข้อมูลรายชื่อดังกล่าว ไปยังกระทรวงสาธารณสุขครับ หลังจากนั้นพวกเราที่ได้มีการแจ้งรายชื่อลงทะเบียนไปแล้ว ก็จะสามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเอง ว่าได้มีการลงทะเบียนฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลใด แล้วก็วันที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าหากข้อมูลถูกต้องก็สามารถฉีดวัคซีนได้ตามวันและเวลาดังกล่าวได้เลยครับ แต่หากข้อมูลไม่ถูกต้องเราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตนเอง ผ่านทาง ไลน์ Official Account หมอพร้อมได้เลย แต่ถ้าหากไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ว่าเราเป็นบุคคลในกลุ่มที่จะสามารถฉีดวัคซีนในระยะที่สองได้ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ฝ่ายการแพทย์ครับ โรงพยาบาลการไฟฟ้านครหลวง ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่ สาม ได้ทุกวันทำการนะครับ แต่ขอเป็นช่วงเวลาระหว่างบ่ายโมงจนถึงสามโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ และในการโทรแจ้งความประสงค์ไปยังโรงพยาบาลการไฟฟ้านครหลวงดังกล่าว ขอให้ทุกท่านเตรียมบัตรประชาชนไว้ให้พร้อม เพื่ออำนวยความสะดวกในการให้ข้อมูลด้วยนะครับ และสำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปก็คือบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี แล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มโรคทั้ง เจ็ด โรคนะครับ ถือเป็นกลุ่มที่อยู่ในวัคซีนระยะที่สาม จะสามารถลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมได้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ ซึ่งได้แก่ประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีจนถึง ห้าสิบเก้า ปีครับ โดยการลงทะเบียนวัคซีนในระยะที่สาม ก็จะเริ่มฉีดได้ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ ดังนั้นกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมแล้ว ยังไม่พบข้อมูลก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ข้อมูลจะปรากฏได้หลังจากวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เท่านั้นครับ สำหรับการลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Official Account หมอพร้อมก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ พิมพ์คำว่าหมอพร้อมครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ ตามข่าวต่างๆที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ หรือจะเข้าไปที่ ไลน์ Official Account at เอ็ม อี เอ Family หรือว่าเว็บไซต์ MEA Smart Office แล้วก็ MEA Connect Application ก็ได้ครับ หรือหากมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามได้ที่ Call Center หมอพร้อมครับ หมายเลขโทรศัพท์ Hotline หนึ่งสี่สองสอง หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง สอง สาม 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 ครับ พักจากเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ มารับรู้โปรโมชั่นดีๆจาก MEA กันบ้างครับ ในช่วงนี้ที่หลายๆท่านมีการ work from home อยู่ที่บ้าน อาจจะมีความต้องการนะครับในการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าระบบไฟฟ้าภายในบ้านใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบแสงสว่าง การติดตั้งวงจรเต้ารับ ในกรณีที่เราต้องการจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มนะครับ หรือการติดตั้งระบบไฟฟ้าเครื่องทำน้ำอุ่น การติดตั้งวงจรกริ่งไฟฟ้า หรือการติดตั้งระบบต่อลงดินตู้แผงสวิตช์ไฟฟ้านะครับ บริการทั้งหมดนี้นะครับ สามารถเรียกใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ผ่านทางแอปพลิเคชัน MEA eFix ครับ และในช่วงนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆ ต้อนรับการ work from home เป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าตอนนี้ MEA มีโปรโมชั่นลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าบริการนะครับ โดยลดสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท ต่อหมายเลขเครื่องวัดครับ ในการให้บริการช่างไฟฟ้ามืออาชีพ ผ่านทางแอปพลิเคชัน MEA eFix ครับ ซึ่งบริการทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไปแล้วในข้างต้นเนี่ย สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ในการลดค่าบริการได้เลยครับ สำหรับเพื่อนพนักงาน MEA ที่สนใจนะครับ หรือว่าอาจจะรู้จักเพื่อนบ้าน ที่อยากจะ ติดตั้งระบบแสงสว่าง วงจรเต้ารับ หรือบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ในช่วงนี้ก็รีบเลยครับ รอช้าไม่ได้ครับ ขอรับบริการง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MEA eFix นะครับ ซึ่งดาวน์โหลดได้ทั้ง ระบบ iOS แล้วก็ Android ครับ ก็สามารถกดเรียกรับบริการต่างๆได้ในราคาพิเศษ แต่รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าบริการนี้ จะหมดเขต สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ ในช่วงที่ยังคงมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ณขณะนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะปฏิบัติงานที่บ้านนะครับ หรือว่า เริ่มที่จะมีไอเดียดีๆ เกี่ยวกับอยากจะทำความดี อยากจะมีกิจกรรมดีๆ เพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับ แต่อาจจะติดที่ยังไม่มีทุนทรัพย์นะครับ หรืออยากจะหา แหล่งสนับสนุนในการทำกิจกรรมดีๆ สักกิจกรรมหนึ่งเพื่อแบ่งปันสู่สังคมนะครับ โอกาสนั้นมาถึงแล้วครับ เพราะตอนนี้ MEA ครับ เราได้มีการเปิดให้ เพื่อนพนักงานทุกท่านนะครับ รวมถึงพนักงานจ้างเหมาบริการก็ได้นะครับ จับมือกันทีมละสามท่านครับ แล้วกรอกใบสมัครเขียนแผนกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ส่งไปได้ที่ฝ่ายกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้กิจกรรมพนักงานอาสาสร้างสรรค์ หรือว่า MEA Volunteer สองห้าหกสี่ นะครับ โดยไอเดียแผนกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นรับงบประมาณสนับสนุนการจัดกิจกรรมสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทครับ ให้กับทีม ที่ได้ยื่นเข้ามาได้ไปทำกิจกรรมดีๆกลับคืนสู่สังคมร่วมกันนะครับ โดยช่องทางนะครับ การดาวน์โหลดใบสมัคร สามารถคลิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ MEA Smart Office ครับ สำหรับเพื่อนพนักงานที่ไม่ได้เข้ามาปฏิบัติงาน ก็สามารถเปิดอ่านข่าวได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทาง MEA Connect Application หรือที่ ไลน์ Official Account at MEA Family ก็ได้ครับ หลังจากที่มีการกรอกใบสมัครแล้วก็เขียนแผนกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งไปที่อีเมล volunteer at mea dot or dot th ครับ เพียงเท่านี้ก็มีโอกาสได้ลุ้นรับเงินสนับสนุนให้ไปทำความดีกันแล้วล่ะครับ แต่รีบนิดนึงนะครับ เพราะว่าโครงการดีๆแบบนี้ จะหมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ฟังแล้วอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คุณธัญพัฒน์เสียงก้องครับ ฝ่ายกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อม ที่หมายเลขโทรศัพท์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้า ศูนย์ หรือ หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 ศูนย์ สาม เก้า แปด ครับ พูดถึงฝ่ายกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดี เรามีนัดกันในรายการ ซี เอส อาร์ Variety วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรนั้น ไปรับฟังกันได้เลยครับ
ซี พี ยู เอ้ย ซี พี อาร์ เอ้ย ซี เอส อาร์ เอ้ย ถูกแล้ว ซี เอส อาร์ Variety เอาปรบมือ
ซี เอส อาร์ Variety ประจำวันนี้นะครับ ยังคงอยู่กับมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน ครับ ขอทบทวนกันสักนิดนึงนะครับ มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน นะครับ เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมขององค์กรนะครับ ซึ่งทาง เอ็ม อี เอ เอ นะครับ ก็ได้มีคำสั่งการไฟฟ้านครหลวงที่ ยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานสำหรับพวกเราชาว เอ็ม อี เอ ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครตำแหน่งใดหรือปฏิบัติงานใดนะครับ ก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ของเราให้สอดคล้องตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน ได้ง่ายๆครับ โดยมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน นั้นก็ประกอบไปด้วย หลักธรรมาภิบาล หลักสิทธิมนุษยชน หลักการปฏิบัติด้านแรงงาน หลักด้านสิ่งแวดล้อม หลักการปฏิบัติที่เป็นธรรมในประเด็นผู้บริโภค และสุดท้ายก็คือการมีส่วนร่วมของชุมชนและการพัฒนาชุมชนครับ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน สำหรับนักบริหารกัน ว่าในตำแหน่งนักบริหารสามารถปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องกับมาตรฐานดังกล่าวได้อย่างไรบ้างครับ ประการแรกเลยนะครับ ก็คือการปฏิบัติงานตามคู่มือจรรยาบรรณการไฟฟ้านครหลวงสำหรับนักบริหารครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาภาพลักษณ์ขององค์กร บริหารความเสี่ยงในการทำงานอย่างรอบคอบ เป็นต้นครับ ถัดมาก็คือการเป็นต้นแบบ หรือว่า role model ในทุกด้านครับ โดยเฉพาะในการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น นักบริหารจะต้องเป็น role model ในการลดใช้ Single Use Plastic หรือว่าพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ มีการเตรียมภาชนะ ในการใส่อาหาร หรือว่าเตรียมกระบอกน้ำในการเข้าร่วมประชุม ลดการใช้ขยะอย่างนี้เป็นต้นครับ ประการถัดมาก็คือนักบริหารจะต้องสนับสนุนทุกส่วนงาน ให้คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนในการปฏิบัติงานครับ ไม่บูลลี่กลั่นแกล้งกันในที่ทำงาน และไม่ล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศด้วยนะครับ ประการถัดมาก็คือสนับสนุนการพัฒนาทักษะการทำงาน ของพนักงานทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ มีการควบคุมดูแลพนักงาน พนักงานจ้างเหมาให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ในการทำงานที่ดี มีการควบคุมดูแลการจัดซื้อจัดจ้างในหน่วยงาน ให้เป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใสเป็นธรรม สร้างวัฒนธรรมการบริการที่เท่าเทียม ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบริการตามฟขต่างๆนะครับ เช่น ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ผู้พิการที่เข้ามาขอรับบริการของ MEA จะต้องได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลอย่างเท่าเทียมกัน สุดท้ายก็คือมีการส่งเสริมการประชุมในรูปแบบ Green Meeting ครับ ก็คือควบคุมการเลือกใช้ห้องประชุมที่เหมาะกับจำนวนผู้เข้าประชุม เตรียมเอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดการใช้กระดาษ ลดการใช้โฟม พลาสติก แล้วก็หันมาใช้วัสดุ หรืออุปกรณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประมาณนี้เองครับ ทั้งหมดนี้นะครับถือว่าเป็นหลักปฏิบัติที่ผมเชื่อว่านักบริหารทุกคนสามารถปฏิบัติกันได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่นำมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง ว่าเพียงแค่การปฏิบัติหน้าที่ในกิจวัตรประจำวันง่ายๆของเรานะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริม แล้วก็ปฏิบัติงานตามมาตรฐานของ ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน เพื่อร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนแล้วล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสาระน่ารู้และก็ข้อมูลข่าวสารดีๆที่ MEA Station Podcast นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เพื่อนพนักงานยังคงติดตาม MEA Station Podcast ได้เป็นประจำทุกวันทำการนะครับ แม้จะไม่เข้าไปปฏิบัติงานที่ทำการ ก็สามารถรับฟังได้อย่างสะดวกทุกที่ทุกเวลา ผ่าน ไลน์ Official Account at เอ็ม อี เอ Family นะครับ สำหรับในวันนี้ผม DJ.Game ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ